ตายแล้วเราจะไปได้หรือไม่โหเราจะไปยังไงเนี่ย แรงลมที่เกิดจากน้ำตกตกลงมาสู่พื้นนะครับแล้วก็เป็นลม ผมเห็นลุงด้วยนะ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมกับ Be Freeman นะครับ เหมือนเดิมครับอยู่ในป่าในเขาเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าวันนี้ผมจะไปดูอะไรที่ไหนเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าที่นี่มันคืออะไรนะครับ นั่นนะครับน้ำตกยูงทองนะครับผมได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินไหม เสียงน้ำตกนะครับ น้ำตกยูงทองอีกห้าร้อยห้าสิบเมตรไปดูน้ำตกกัน ถ้าคนอุดรก็น่าจะรู้แล้วว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือ อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม นะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะเป็นช่วงที่น้ำป่าไหลหลากนะครับก็ รับรองว่าน้ำตกนี้ต้องไหลแรงแน่นอน เห็นไหมครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกนายูง ว่าต่อไปก็เช่นเคยนะครับ ดูมีอะไรบ้าง นะก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่นี่สี่ร้อยเมตรเจอนี่เดี๋ยวน้ำตกอยู่ตรงไหนตาดน้อยนะครับบอกว่าน้ำตกนายูงก็แยกออกมานี่ผมอาจจะเดินไปไม่ถึงทั้งหมดนะอาจจะถึงแค่น้ำตกนายูงนะ ดูก่อน ไปดูก่อนว่าจะไปถึงไหน นะครับ นั่นแหละครับเส้นทาง ที่ขึ้นไป ก็ลักษณะก็เป็น จืดๆนะแฉะๆนะครับ รองเท้าที่ใส่มาควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบ นะควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นที่มีพื้นที่มีพื้นรองเท้าที่มันเกาะที่มันไม่ลื่นนะครับประมาณนั้นแหละครับ โอ้เข้ามานี่ ดูครับ ไปเดินต่อไป ดูก็รู้ว่าเวลาฝนตกน้ำมันต้องไหลลงอย่างนี้แน่นอนนะฮะ ก็ถ้าฝนตกก็ต้องงดเลยนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับถ้า มาดูน้ำตกตอนที่ฝนตกนะอาจจะเจอน้ำป่าไหลหลากนะครับมาได้ยินเสียงไหมครับ เสียงมาจากตรงนู้นนะ โอเค ไปต่อ จริงๆผมกะว่าจะมากางเต็นท์นอนนะแถวนี้ แต่เหมือนว่าจุดที่เป็นลานกางเต็นท์นั้นเขาบอกว่าถ้าน้ำป่าไหลหลากมาแล้วแล้วเราจะเก็บเต็นท์ไม่ทัน นะครับ ดูเขาทำเป็น ทางเดิน ขั้นบันไดไปให้อยู่นะ ระวังลื่นด้วยก็แล้วกันถ้ามาช่วงหน้าฝนนะครับ โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกไหม ดังมาจากแถวนู้นนั่นแหละ นะครับ โอ้โหต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรวะเนี่ย สูงใหญ่โตโห นู่นเลย ใหญ่อะ อืม เขาเรียกว่าต้นอะไรวะ บางทีเห็นต้นไม้ใหญ่แล้วผมก็กลัวนะ คือมันใหญ่อะด้วยความที่ว่ามันใหญ่แล้วเขาอยู่มานานประวัติเขาคงเยอะอะ ก็มาเที่ยวน้ำตกก็ต้องมาเที่ยวหน้าฝนแหละถ้าไม่มาเที่ยวน้ำช่วงหน้าฝน มันก็ไม่เห็นน้ำตกใช่ไหม เออ มาเที่ยวนะถ้ามาหน้าหนาวนี่ก็คือคงจะไม่มีน้ำตกแล้วแหละ นะมันก็จะเป็นกลายเป็นหน้าแล้งไปแล้ว นะครับผม เดี๋ยวพอดูน้ำตก ยูงทองเสร็จแล้วจะพาไปดู ลานกางเต็นท์นะครับ ว่ามันเป็นยังไง พอมาถึงตรงนี้เสียงน้ำตกก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะ นี่อยู่ข้างล่าง นะครับ ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆ ประมาณว่า ใกล้จะมาถึงแล้ว นะน้ำตก ก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ ลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ถ้ามีพายุเข้าอะไรก็ต้องระวังนะครับอันตรายเนี่ยเห็นไหม ฮะ โค่นเวลาเดินมาก็ดูด้วยนะครับ ห้าร้อยเมตรนั่นก็ประมาณครึ่งกิโลนะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าถึงไหนละ คงจะใกล้แหละ นะเสียงดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะได้มาเห็นน้ำตกที่นี่ อ่ะเป็นคนอุดรก็จริงนะไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลย ครับนี่ก็เป็นโอกาสดีไปไปต่อ เห็นไหมครับ น้ำตกตาดน้อยสี่ร้อย น้ำตกยูงทองสองร้อยคือใกล้แล้ว ครับใกล้แล้วไปต่อไปต่อ เฮ้ยตายแล้วเราจะไปได้หรือไม่โหเราจะไปยังไงเนี่ยเราจะปีนข้ามมันหรือเราจะมุดไปดี โอ้โห ต้นไม้ใหญ่ล้มขวางหน้าเราดู <laughs> ทำเป็นตื่นเต้นไปงั้นแหละผมก็จะมุดนั่นแหละง่ายสุด โอ้โห โอ้โห ยิ่งใหญ่และอลังการยิ่งนักว้าว น้ำตกยูงทองสี่สิบสามเมตร นะครับน้ำตกยูงทองสี่สามก็อยู่ข้างหน้านี่นะครับเห็นไหมครับแต่ว่า ผมจะให้อ่านอะไรนี่ก่อนตรวจอุณหภูมิใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างสองเมตร ล้างมือด้วยเจลนะครับห้ามลงเล่นน้ำโอเคนะ ว้าว ว้าว ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกยูงทอง ยูงทอง waterfall นะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ถึงเด็ด ถึงเด็ด โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ โคตรมหึมา สาใจ เสียงดังมาก ไม่รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ แรงนะ ถือว่าแรงนะ น้ำแรง ซึ่งที่นี่เขาก็ทำเป็นทางเดิน เป็นไม้นะ กั้นไว้อย่างดีนะครับผมก็อย่าไปพิงมันใกล้มันก็แล้วกัน เป็นทางเดินไปให้ถึงจุดที่ใกล้น้ำตกมากที่สุดนะครับ ไปเราไปดูกันหน่อย น้ำตกยูงทองครับผม เดี๋ยวผมจะให้ได้ยินเสียงธรรมชาติแบบชัดๆนะ เช็คก่อน เอาฟัง ดูนะครับ น้ำตกยูงทองเป็นน้ำตกที่อยู่ห่างจากที่ทำการประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เป็นน้ำตกที่เกิดจากห้วยตาดโตน มีชั้นความสูง สี่สิบ เมตรนะครับ กว้าง ยี่สิบ เมตร โอ้ ก็คือจากนับจากข้างบนนะครับ ลงข้างล่างนี่นะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ จากนู่น ลงถึงตรงน้ำที่มันตกลงนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับผม โอ้ เห็นไหมครับ น้ำหยดลงหินตรงนั้นนะครับ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังก่อนนะครับ แต่หินไม่ก่อนนะครับผม ว้าว สวยงามมาก แต่ไม่เหมาะที่จะลงเล่นนะครับผม โอ้ เดี๋ยวผมขอดื่มด่ำบรรยากาศ น้ำตก สักครู่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ ไปไปดูกัน ว้าวอลังการมากเลยนะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับละออง ละอองน้ำฝน ไอ้ละอองน้ำตกที่ตกลง มาสู่พื้นนะครับ แล้วก็เกิดแรงเป็นลมพัดนะครับปลิวว่อนไปทั่วเลยครับผมเห็นไหมครับ ละออง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่ฝนนะครับนี่เป็นละอองน้ำตกนะครับแรงมากดูหัวมันเปียกเลยครับนี่ เปียกเลยเนี่ย หน้าเลนผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับน้ำเข้าหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยิ่งใหญ่อลังการมาก เห็นไหมครับ ลอยฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณนะครับผม เห็นไหมครับ ความยิ่งใหญ่ และความ เขาเรียกว่าเกรี้ยวกราดของธรรมชาตินะครับ ผมว่าน่ากลัวน่ายืนอยู่ใกล้เห็นไหม ลม เห็นไหมครับลมพัด ต้นไม้นะครับแรงลมที่เกิดจากน้ำตกลงมานะฮะดูครับ กระแทกไปที่ ต้นไม้นะครับ ดูครับ ปลิวเลยครับเนี่ย ผมยืนที่นี่ผมรู้สึกได้ถึงแรงลมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นู่น ไปนู่นเลยครับแรงลมที่แรงลมที่เกิดจาก แรงลมที่เกิดจากน้ำตกตกลงมาสู่พื้นนะครับแล้วก็เป็นลม ผมเห็นรุ้งด้วยนะถ้าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า นะว่ามีรุ้งด้วย เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนนะ นะเหมือนจะมีรุ้งนะครับเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะเหมือนมีรุ้งด้วย นี่น่าจะเข้าไปได้ใกล้สุดแค่นี้แหละครับผมผมคงไม่กล้าไปใกล้กว่านี้หรอกผมกลัว โอ้ยิ่งใหญ่มากโอ้ย เปียกมาแล้วนี่ดูแรงลมนะครับ แรงลมแรงละอองน้ำนะครับปลิวมาครับปลิวมาบูนไปนู่นเลย ปลิวไปนู่นเลย เอ้ แรงลมละอองเช็ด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  เช็ดก้อยหมดเช็ดก้อยหมดนะ ดูดู ไปแล้วครับเดี๋ยวกล้องผมจะพังไปแล้วไปแล้วไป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  อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ความแรงของน้ำตกนะครับรุนแรงมาก ถึงต้องมาหลบ ต้องขอมาหลบอยู่ที่ใต้ น้ำตกนะ ดูดูดู เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้ ยิ่งใหญ่มากนะ รุนแรงมากนะครับน้ำตกนะ ถ้าไม่เชื่อก็มาดูด้วยสายตาตัวเองนะครับผม นะ ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำก็ไหลแรงธรรมดานะครับผมโอเคแล้วจบจากนี้แล้วผมจะพาไปเดินดู ลานกางเต็นท์นะแล้วก็พวกห้องนงห้องน้ำ นะครับผม ไปลงไปดูกัน อ่าล่ะโอเคทีนี้ผมก็ได้เดินออกมาจากน้ำตกยูงทองแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณที่เขาจัดไว้เป็นที่กางเต็นท์นะครับผม นี่ครับ แคมป์ไฟก็ข้างหน้านี่แหละครับผมนะ มีห้องนงห้องน้ำ ห้องประชุมห้องประชุมอะไรประมาณนี้ครับ ไปเข้าไปดูกันหน่อยเป็นยังไง ข้างในก็จะเป็นทางเดินนะครับผมเป็นไม้นะครับเห็นทางเจ้าหน้าที่แจ้งไว้ว่าช่วงที่ น้ำป่าไหลหลากนะครับ สะพานนี้พังไปแล้วนะครับอันนี้เขาทำขึ้นมาใหม่ว่างั้นแล้วก็ยกให้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ย ดูนะครับ ดูครับ น้ำขึ้นสูงอยู่นะ อืม และนี่คือลานกางเต็นท์นะครับ พื้นที่กางเต็นท์นะ อืม เท่าที่เห็นนี่ก็น่าจะกางได้ประมาณสักสิบยี่สิบเต็นท์ได้นะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ของ ลานแคมป์ไฟ ก่อกองไฟแล้วก็นั่งรอบนะ ทำเป็นเหมือนที่นั่ง รอบเลยนะครับผม บริเวณนี้ ครับผม ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมน่ากลัวไหมฟ้าร้องนะครับ นั่นแหละครับ อุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมนะครับนั่นแหละครับผมและนี่ก็คือจุดกางเต็นท์ ของที่นี่เห็นไหมครับบริเวณจุดกางเต็นท์ข้างหน้านี้ นะครับ เหมือนทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกำลัง ทำการตัดยงตัดหญ้า เรียบ เตียนเพื่อรอให้นักท่องเที่ยวนะมากางเต็นท์นอนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งกางแถวนี้เลยนะครับให้ไปกางแถวหน้าร้านค้าสวัสดิการว่างั้นครับเพราะว่า กลัวว่าน้ำจะขึ้นมาเพราะช่วงนี้เป็น มรสุมนะครับเป็นพายุเข้าอ่ะช่วงนี้เข้าทางภาคอีสานตอนบนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูน้ำนะครับน้ำป่าไหลหลากเนี่ย นี่ครับ เห็นทางเจ้าที่ว่าถ้าน้ำมันมาแรงๆนะครับมันจะขึ้นไปนู่นเลยครับ นู่นครับ ขึ้นไปถึงต้น เนี่ยครับ ต้นนี้เลยครับเนี่ยครับเลยไปนู่นเลยแหละครับ แนะนำว่าถ้าจะมาก็น่าจะมาช่วงปลายฝนต้นหนาวก็แล้วกันนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะโอบล้อมด้วยต้นไม้ขุนเขาเขียวขจี นะครับผม สวยงามนะ สวยงามอยู่นะ ร่มรื่นดีนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อย ว่าเป็นยังไงนะครับคิดว่าหน้าหนาวผมก็จะกลับมานะกลับมากางเต็นท์ใหม่ ก็เห็นที่เห็นลักษณะนี้ไม่ได้ลงเล่นน้ำนะครับผม <laughs> ก็คือโดนละอองน้ำจากน้ำตกยูงทองนะครับ ดูสิเปียกหมดเลย นะเห็นไหมครับมันก็จะเป็น สุขาหญิงฝั่งนี้สุขาชายฝั่งนี้สุขาหญิงไปเข้าไปดูแล้วกันเข้าไปดูสุขาชายก็แล้วกันนะครับเพราะจะเป็นโถฉี่นะครับ เยอะหลายโถอยู่นะ สะอาดสะอ้านดีนะครับส่วนทางนี้ก็ เป็นเหมือนห้องอาบน้ำนะมืดจัง ผมเปิดไฟได้ตรงไหนเนาะ ขอเปิดไฟหน่อยนะ ว้าว เปิดไฟแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับอ๋อนี่เป็นห้องส้วมนะ ห้องส้วม นะครับเอ๊ะแล้วห้องอาบน้ำ อ่านี่ไงก็จะเป็นห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้ มีฝักบัวมีอะไรนะครับมีที่แขวนราวมีอะไรประมาณนี้นะครับ นะก็จะมีส่วนของห้องน้ำอยู่คิดว่าน่าจะกี่ห้องวะเนี่ย อ่ามีที่นั่งแบบชักโครกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีซิงค์ ล้างหน้าล้างตาล้างไม้ล้างมือนะแต่ไม่มีกระจกสะอาดสะอ้านดีนะครับ แค่นี้แหละนะปิดไฟก่อน เรื่องไฟของพี่เขา ก็ นะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนของผู้หญิงก็คงจะไม่แตกต่างกันหรอกนะ หรือในห้องผู้หญิงมี กระจกอาจจะมีกระจกนะก็ไม่แน่เหมือนกัน แหมเสียดายนะที่ ถ้ามาหลังจากช่วงพายุเข้านี้ก็คงจะได้มีโอกาสได้กางเต็นท์แถวนี้นะครับ ก็กลัวจะรื้อเต็นท์ไม่ทันนะ เพราะน้ำอาจจะล้น หลากมานะครับจนมาถึงนี่ได้เลยนะฮะ เราไปกางเต็นท์ตรงไหนก็เก็บไม่พ้นนะครับ เดือดร้อนเจ้าหน้าที่อีกนะครับก็เอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะครับโอเค ก็นั่นแหละครับ มาเที่ยวธรรมชาติก็มาให้ถึงธรรมชาตินะครับเก็บเกี่ยวและตักตวง ความสุขนะครับให้ทำให้ธรรมชาตินะครับเติมเต็มพลังให้กับเรา นะครับ มาเที่ยวมาเอาพลังจากธรรมชาติก็อย่ามาทำลายเขาอย่ามาทำลายมาทำลายเขาก็แล้วกันนะครับเก็บไว้แค่รูปถ่ายและความทรงจำนะ กลับไปบอกคนที่บ้านที่ยังไม่เคยมานะครับให้เขา ออกมา ดูด้วยตาตัวเองว่ามันสวยงามและยิ่งใหญ่ขนาดไหน นะครับก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือบริเวณลานกางเต็นท์นั้นรถรถยนต์นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงได้นะครับผมต้องขับรถนะครับขับรถ วนไปจอดตรงนั้นแล้วก็ขนของ ลง นะครับขนของลงไปแล้วก็เอารถ วิ่งกลับคืนมานะครับแล้วก็มาจอดนะฮะลานจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีห้องน้ำนะมีห้องน้ำเหมือนกัน ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายห้องน้ำคนพิการนะครับรวมทั้งมีทั้งห้องอาบน้ำด้วยนะในบริเวณนี้ เห็นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตรงนี้ก็สามารถจะกางเต็นท์ได้นะครับบริเวณนี้นะฮะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับผมก็ใครที่ จะมากางตรงกางเต็นท์นะก็ต้องเตรียมเขาเรียกอะไรรถของรถเข็นนะมาถ้ามีของเยอะนะครับผมส่วนตรงนู้นก็จะเป็น ร้านค้าสวัสดิการนะครับของที่นี่นะครับผม ก็มีขายของกินของอะไรทุกประเภทนะก็ไปซื้อที่นู่นก็แล้วกัน นะจุดบริเวณตรงนี้ก็จะมีน้ำให้ใช้ด้วยนะครับ มีน้ำให้ใช้ ก๊อกน้ำด้วยนะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นลานจอดรถนะครับผม ก็จอดได้ประมาณสัก สามสิบคันได้อยู่มั้งประมาณนั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในสถานที่ที่แตกต่างออกไป บ๊ายบายสวัสดี